เรื่องเล่าสืบต่อกันมาทางภาคอีสาน กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจี มีครอบครัวยากจนอยู่ครอบครัวหนึ่ง ประกอบด้วยไอ้สิน เด็กหนุ่มผู้ขยันขันแข็ง และพ่อแม่ที่แก่ชรา และพ่อแม่ของเขาเจ็บป่วยอยู่ตลอดเวลา ด้วยความที่ฐานะยากจน ไอ้สินต้องดิ้นรนหาเลี้ยงครอบครัวด้วยการรับจ้างทั่วไป แต่รายได้ไม่พอที่จะซื้อข้าวสารหรือกับข้าวมาประทังชีวิต วันหนึ่งขณะเดินกลับบ้านหลังเสร็จงานตอนเย็น ไอ้สินผ่านสนามชนไก่ของหมู่บ้าน เขาเห็นชายแก่คนหนึ่งกำลังนั่งดูแลไก่ชนตัวหนึ่ง ไก่ชนตัวนั้นดูผอมแห้งและไม่น่าเป็นคู่ต่อสู้เก่งกาจอะไรซะเลย ชายแก่เงยหน้ามองไปที่ไอ้สินและพูดขึ้นว่า สินเอ้ย เจ้าอยากลองเสี่ยงโชคกับการชนไก่บ้างไหม ไอ้สินตอบว่า ข้าไม่มีเงินจะเลี้ยงไก่ด้วยซ้ำหรอกลุง ขอบคุณมากที่บอกเส้นทาง ชายแก่ยิ้มอย่างมีเลศนัย ข้าจะยกไก่ตัวนี้ให้เจ้า มันอาจดูธรรมดา แต่ข้าเชื่อว่ามันจะนำโชคลาภและความมั่งมีมาให้แก่เจ้า ด้วยความสงสารและเอ็นดู เขาจึงมอบไก่ตัวนั้นให้กับไอ้สิน ไอ้สินรับไก่ตัวนั้นมาดูแลและตั้งชื่อให้มันว่า เจ้าทอง การฝึกฝนและการดูแลไก่ตัวนี้ให้ดี แม้เจ้าทองจะดูผอมแห้ง แต่ไอ้สินกลับสังเกตเห็นความฉลาดในแววตาของมัน เขาจึงเริ่มฝึกฝนเจ้าทองทุกเช้าและเย็น เขาสอนให้มันเรียนรู้การหลบหลีกและจู่โจมคู่ต่อสู้ ในคืนนั้น ไอ้สินฝันประหลาด เขาเห็นชายแก่คนเดิมปรากฏตัวในฝันของเขา ชายแก่พูดว่า เจ้าทองไม่ใช่ไก่ธรรมดานะ มันคือไก่ชนเทวดา หากเจ้าดูแลมันอย่างดี มันจะช่วยให้เจ้าพ้นจากความทุกข์ยากและมั่งมีกับทรัพย์สิน ไอ้สินตกใจตื่นขึ้นมาทันที และตั้งใจดูแลเจ้าทองอย่างดีที่สุด วันหนึ่ง ไอ้สินพาเจ้าทองไปสนามชนไก่ ชาวบ้านต่างหัวเราะ <laughs> อะไรวะ ไก่ผอมแห้งแรงเหี่ยว จะมาสู้กับไก่กู เยาะเย้ยเห็นเจ้าทอง เพราะมันยังดูผอมกว่าคู่ต่อสู้หลายเท่า แต่ไอ้สินไม่ย่อท้อ เมื่อเริ่มการชน ไก่คู่ต่อสู้ตัวใหญ่พุ่งเข้าหาเจ้าทองด้วยความดุดัน แต่เจ้าทองกลับหลบหลีกได้อย่างว่องไว และจู่โจมสวนกลับอย่างแม่นยำ ในที่สุด เจ้าทองก็ชนะการแข่งขัน ท่ามกลางเสียงเชียร์ของชาวบ้าน สุดยอด สุดยอด สุดยอดเลย เงินรางวัลที่ได้ช่วยให้ไอ้สินสามารถซื้อข้าวสารและอาหารกลับไปหาพ่อแม่ได้กินอย่างอิ่มหนำสำราญ ชัยชนะของเจ้าทองทำให้ไอ้สินเริ่มเป็นที่รู้จักในหมู่บ้าน และเขาได้รับการเชิญให้เข้าร่วมการชนไก่ที่สนามใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ไอ้สินยังคงซื่อสัตย์ต่อเจ้าทอง และถึงแม้จะมีคนมาเสนอราคาจำนวนมากให้ แต่ไอ้สินก็ไม่ยอมขายให้ใคร วันหนึ่ง มีชายมั่งคั่งจากหมู่บ้านข้างเคียง นำไก่ชนตัวเก่งมาท้าชนกับเจ้าทอง หากไอ้สินชนะ เขาจะได้รับรางวัลเป็นข้าวสารหนึ่งเกวียน แต่หากแพ้ เขาต้องยอมมอบเจ้าทองให้กับชายผู้นั้นไป ไอ้สินลังเลอยู่พักหนึ่ง แต่เมื่อคิดถึงพ่อแม่ที่กำลังหิวโซและลำบาก เขาจึงยอมรับคำท้า ในวันแข่งขัน ชาวบ้านมาร่วมให้กำลังใจกันมากมาย ไก่คู่ต่อสู้ตัวใหญ่โต จนเจ้าทองดูเล็ก จ่อย ผอมแห้ง แต่เมื่อการชนเริ่มขึ้น เจ้าทองแสดงความคล่องแคล่ว และความฉลาดที่เหนือชั้น มันหลบหลีกและจู่โจม จนคู่ต่อสู้ไม่อาจต้านทานทนได้ เมื่อเจ้าทองเอาชนะคู่ต่อสู้ได้สำเร็จ เสียงเชียร์ดังก้อง และไอ้สินได้รับข้าวสารหนึ่งเกวียน ไอ้สินนำข้าวสารและอาหารกลับบ้าน พร้อมดูแลพ่อแม่อย่างดี เขาตัดสินใจไม่พาเจ้าทองไปชนไก่อีกต่อไป เพราะเขาเชื่อว่าเจ้าทองได้ทำหน้าที่ของมันดีที่สุดแล้ว